นะครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ จะปามาดูของบ่าเก่านะครับ เป๋นล้อวัวนะครับเนาะ อันนี้จะเป๋นภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้เป๋นล้อวัว เวลาไปตี้ไหนมันก็ใจ๊วัวนะครับเนาะ นี่ สองตั๋วนะครับ ใส่ด้านขวาตั๋วนึ่ง ด้านซ้ายตั๋วนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะปามาดูอุปกรณ์นะครับ อันนี้เป๋นแอกงัว ลูกแอกนะครับ นี่ สมัยแต่ก่อนใจ๊ แต่ส่วนมากจะใจ๊เป๋นไม้ไล่ก็ได้นะครับเนาะ นี่ ไล่ลงไป มันจะมีฮูนะครับ พอหันก็ฮู นี่ นี่นะครับ มีส่วนประกอบของมันด้านหน้านี่เป๋นฮูของมันนะครับ ใส่อี้เป๋นลูกแอก แล้วก็หัวก็จะอยู่ในนี้นะ ขอใส่นี้ จริงๆ มันจะมีเจือกห้อยตะนี้นะครับเนาะ ห้อย เอาใส่ตะนี้นะ ตะนี้ ใส่ตะนี้ แล้วก็ก้องมา เอาคอหัวมาตะนี้ก็ก้องแหมฝั่งนึ่งนะครับ อันนี้จะอยู่บนคอของวัวหรือว่าควายนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะหันภาพนี่นะครับ นี่จะเป๋นชี้นะครับเนาะ และแหมอย่างนึ่ง อันนี้จะเป๋น ในข้ามจะยาวขนาดนี้นะครับ เนี่ย วัวจะประมาณ ความยาวของวัวประมาณเนี้ยนะครับ เดี๋ยวจะมาอู้แหมอันก็คือเป๋นไปสบายอยู่บ่ดายตุ๊กนะครับเนาะ นะครับ ไปสบายอยู่บ่ดายตุ๊ก คือไม้ก้ำล้อนะครับ หันก่อ ถ้าอยู่เฉยๆ ต้องก้ำไว้นะครับ นี่ ไม้ก้ำล้อจะเป๋นลักษณะของสองด้านนะครับนี่ แต่ถ้าไปเนี่ย ถ้าวัวลากล้อนะครับเนาะ เขาก็จะเอาล้อเนี่ย บ่ใจ้ล้อนะ เอาไม้ก้ำตั๋วเนี้ยดึงออก แล้วเอามาห้อย ถ้าตี้จริงมันต้องมีเจือก หรือว่ามีไม้ขว้างตะนี้นะ ขว้างตะนี้ก็เอาตั๋วนี้เอาห้อยไว้นะครับเนาะ ไปสบาย ไปสบายอยู่บ่ดายตุ๊ก คือไม้ก้ำล้อ นี่ความยาวของมันประมาณสัก 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร ประมาณ 7-8 เมตรนะครับเนาะ ตี้ตัดปื้นมันจะเป๋นจี้นะครับเนาะ นี่ นี่นะครับ อันนี้จะเป๋นเฮียนล้อ น่าจะเป๋นใจ๊ไม้สักนะครับ นี่ นี่ อันนี้เป๋นล้อวัว อันนี้จะเป๋นเหล็ก ตี๋เหล็กนะครับเนาะ ตี๋โดยธรรมชาติ วงกลมจี้นะครับเนาะ อันนี้ความน่าจะเป๋นไม้สักหมดเลยนะครับ หันความละเอียดนะในก๋านทำเนาะ อันนี้จะเป๋นจิ๋มมันนะครับเนาะ นี่ใจ๊เหล็กตี๋ บ่หื้อมันหลุดนะครับเนาะ แต่ปื้นนี่จะอันนี้เลยนะ นะครับ ล้อวัว แล้วตัดปื้นก็จะเป๋นตี้ฮองนะครับ นี่ เอาเฮียนล้อไว้ตรงนี้นะครับเนาะ ตัดปื้น เป๋นลักษณะนี้หมดเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็มาหันแล้วดีอกดีใจ๋นะครับ แต่ก่อนก็มีกั๋นนึ่งนะครับ แต่หายไปไหนบ่ฮู้แล้วครับเนาะ มันเมินแล้วนะครับ ต๋อนไปเฮียนนะครับ เดี๋ยวจะปามาดูของบ่าเก่าตี้เปิ้นมีนี่อยู่นี่นะฮะเนาะ เนาะ อันนี้จะเป๋นเพียน เพียนปั่นฝ้ายนะครับเนาะ นี่ สองเสาเก้าห้องนะครับเนาะ มันจะปั่นฝ้ายสมัยโบราณนะครับ อันนี้เป๋นน้ำเต้า น้ำเต้านะครับ นี่ เนี่ย อันนี้เวลาไถนา มันใจ๊ตั๋วเนี้ยนะครับเนาะ ใส่คอตัดวัวหรือว่าควายนะครับเนาะ อันนี้เป๋นไถ ไถโบราณนะครับ ยาวขนาดเลยเนาะ ไปสุดๆ เลยนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป๋นอุปกรณ์อย่างต่างๆ อันนี้จะเป๋นหอกวัว อันนี้คือหยังบ่ฮู้นี่นะครับ อันนี้เป๋นเลื่อยก๋งนะครับเนาะ นี่จะเป๋นไซ เป๋นตุ้มนะครับ นี่ เป๋นตุ้มนะครับ ตี้เปิ้น อันนี้ก็จะเป๋นอันนี้แหมอันนึ่งนี่ ซุ่มนะครับเนาะ อันนี้จะเป๋นอีด อันนี้อีดปั่นฝ้ายนะครับ นี่ มันจะหมุนๆ ตั๋วนี้หลุดนะครับเนาะ เนี่ย อีดปั่นฝ้ายนะครับ อันนี้เป๋นของบ่าเก่านะครับ ท่านใดมีก็ลองเอาภาพมาแชร์กั๋นผ่อนะครับ อันนี้เป๋นหวีนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ขอจบที่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับ
มาแอ่วพะเยามาแล้วอยากมาใหม่